เออแหละ ของคนไม่กินดิบก็ต้องโค้ก้อนพี่น้องเลย
แล้วแหละ มามาพี่น้องเนาะลงมืออันลาบก้อยมาก้อนเนาะ
อยู่เห็น
ตัวพ่อมาโม่นี่
ทางนี้กำลังโคเนาะ
โค้ก็เนี่ยช่วยพี่เนาะ
มามาพี่น้อง
นี่บ่
อ่าทุกอาหารแรงมัน
คนโชคดีใช่ไหม
พี่น้องเลย
นางไพ่เพื่อได้มอ
สบายดีพี่น้องมาต่อ อี พี สองบัดนี้เฮาสิมาโคกินเฮ็ดกินปลากินแรงพี่น้องเนาะตอนนี้ก็แม่นค้ำแล้วนะพี่น้องเนาะสามีก็ได้อาบน้ำแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งอ้ายเฮาโคกินพี่น้องเนาะเฮ็ดเมนูเลยไปเบิ่งกันเลย เอาทีมงานเฮากำลังการเนาะ
กราบสวัสดีอีกเธอนึงพี่น้องไอ้ตอนครับมื้อนี้นะหลังจากได้ปลามาแล้วเขาก็ต้องโค้ต้องปิ้งต้องแกงต้องเอ้ยหลายแนวแล้วมื้อนี้นะเอ็ดอะไรเจอละโอ้ยจัดการตรงก่อน
ทางนี้แม่นกำลังซ
คือหมออ้นนั่นบ่
ยังไม่
โง่นั่นต้มนะ
อันนี้เป็นขี้มันเนาะ
นะ
อันนี้กระดูกมันนะกระปูมันเดี๋ยวจะต้ม เฮ็ดเมนูเลิกกินเชฟมื้อนี้นะ
ว่าจะก้อยกิน ก้อยแล้วก็ต้ม
ถึงว่าเพิ่มไปเบื้องหลังเนาะ
น้องชายละ
ทีมงานเฮาท่านั่งกินเนาะ อย่างไรนะบ่าว
ครับสบายดีพี่น้อง ตอนนี้กามาท่ากินก้อยปลาพี่น้องหลังจากที่ว่า
เดี๋ยวไปสามที่
ตึกปลาพี่น้องเอ้ยได้หลายโตเติบเนาะตอนนี้กาอาบน้ำหากันแล้วขึ้นมาท่ากินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ได้นำกันเลย
อีหลานนี้บอก
บ่ได้โค่นำเขาเนาะเพราะว่าเชฟมันหลายคนนะนะพี่น้อง
อ่า
ได้ชามแล้ว
แม่ชอบบ่
อืม รอ
อันนี้เป็นผักกาดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาบ่
เป็นผักกาดที่เอาไปกินกับ ผักกาดอยู่สวนเฮางามๆพี่น้องเนาะนี่
ไม่เชฟ
ปลาเข้มตึกขนาด อืม สีไหน โอ้ยกลางหมด
ไปลงรันอยู่เบื้อง
เดี๋ยวมันวิทตัวนี้นะกระดูกนี่นะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
นางไพ่เพื่อได้มอต้มนั่นน่ะ
เอาอีกเลย
แล้วก็เชี่ยวปลา
ชิ้นปลาเฮาก็งามเนาะปลาใหญ่
อืมตัวนี้ธรรมดาป่ะ
เชี่ยวปลาแล้วก็นางไพ่นึ่งโก้
เออนี่ก็แล่นเลย
ไอ้โดยโด
ไม่ปลาซ่า
ตายพวกนั้นเลยบ่อยตัวนึง
ก็อะไรตัวนึงเนี่ย
หยุดแล้วปะ
เอาบัดนี้กะ
แล้วมี
เอาปลาลงหม้อ
เจ๊บัดนี่ อุตส่าห์อุตส่าห์ได้
นั่งให้อยู่วะ
หัวเลยอื้อน้ำเลย
ย่ามันไทยทิ้งมันเฮาเฮากองมันอีหัน
มีเลยแบบนี้ได้มีเลยมีเพราะเขาไม่มีได้ว่าถ้าอื่นไม่อื่นน้ำเลย เจ๊
เสียว พุงมันแตะ
จะมีอาเซียนได้
ถุงลุ่มมัน น้ำน้อยหมดเลยเต็มหมด
ฮะ
เต็ม
เติมน้ำปรุงไหม
คือน้ำเต็มหม้อมันถึงมันนะ
อยู่พอดีนะ สองโตมน
โอ้ยไปเลยเนาะ เป็นไงตัวนึงเลยปลาปลากินง่ายเมนนะ
โอ้รุดดิรุดป่ะไปยอรุดรุดไป ชนะได้ป่ะบูมี่ได้ป่ะ คุณก็ไม่รอด
กล้า
เมื่อทางเก้าบ่พ้นว่านะอ้าวอย่าเมื่อเมื่อแล้วนะ
กล้า
ตั้มตั้มนึงเย่เบ้กูเดียวบัดนี้มันถาดถาดถาดเอ็นโลบัดนี้พวกยังไม่ห้ามเฉพาะตีนนี่
นี่จนไม่ได้ขี้ ชาปลาก็ดีนะมัน
ข้าวนี่เป็นมือกล้องอย่างเดียวพี่น้องเนาะ
แล้วก็ชิมว่ามันแช่รู้
ต่อมาเอาขั้นตอนปรุงเนาะเอาได้ได้เชฟ
ตอนนี้เฮาสิชื่ออายุโมโตะเออมาแป้งโน่นะพี่น้อง เฮาเชื่อเกลือแล้วนะเฮาสิแบบ เฮาเชื่อเกลือแป้งโน่เฮาสิคั้นเอาส้มเสื้อแล้วก็คั้นอันนี้วิธีก้อยปลา ชุดก็ชุดมันเนาะหลายชุดหน่อยอันนี้ชุดค่อยอันนี้นะไปเฮ็ดได้แช่หรือไม่แช่นี่รับรองนะก็เฮ็ดได้แช่นะมีว่าไม่แช่นะเธอหน้าเราพูดเฮ็ดโอ้ ชมมาเชื่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอามะนาวมาก่อน
ขันมาขันผู้ชมเสร็จแล้วพี่น้องยัง
มันน้อยพวกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันชมมันมีพ่อนี่มันอาจสิ ขึ้นข้าวอย่างนี้นะพี่น้องเราจะสั่งพี่น้อง เราต้องชมพ่อ คือกับเรากินข้าว น้อยอะไรพี่น้องต้องเอาลายๆจังอี้แบบนี้คือกันมันต้อง พ่อพ่อโตของมันจัง มีขึ้นข้าวปลาเลอนะ รอจักน้อย อดเจอล่อจะกินแนวแซ่บต้องอดเจอล่อเจอเย็น
มีเอาเฮ็ดนะเลิกกินนี่
ๆโอ้ย ก้อยครับ
ก้อยกินนะพักมันมุนเนาะ
เด้อชิมกันบ่
ต่อมาเป็นขั้นตอนการปรุงพี่น้องเนาะอันนี้ไปเลยนี่ น้ำกะทิบ่
เอออันนี้คือน้ำปั้นออกจากป่านะพี่น้องเอาไปโคมันซุกแล้วก็มาผสมเฮาเดียวนะเขาลดเฮาเดียวไว้จ้ะ เอาเอาตรง กล้ามหม้อเพื่อกล้ามนี่มา
แช่ไว้ก่อนก็ได้ไม่ยังดัง
เอาเชือกกระซ้ำนะ ต้องใหญ่ชิ้นปลาใช่ไหมพี่น้อง อีชุดอ่อนๆฮะโอ้ยง่ายนี่คือหมูแดง
ฟ้ามันนางเออเล็กเล็ก
โย เกะ เกะจะไม่อ้อ
ต้มพ่อมันคัก
โย กินเพื่อให้ได้อย่างนี้ ย่าน้องมีแช่ปะย่า
เป็นลายด้วยป่ะ
เอาเลยเอาเลยนะ
ข้าวดีได้กินโกงทีละหม้อนะ
น้ำ
น้องเคยได้เยอะหอม
แจงไม่ใช่นะคะ ก้อยปลาย่างดี
มันเห็นนี่มีไหมอะโซ่แล้ว
โอ้
โอ้ยสมาชิกเฮือนเฮากันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ฮะโอ้ยนอลึกลับหลี
เยอะกว่านั้นว่ะ
บ่แล้วปกติมันมันเห็นเนี่ยเขาโคตรเลยจ้ะ
เขาโคกเหรออ่ะ
เขาโคอัพเชียจี
แตงแก้ว
เออล่ะ
บนมีไปกินเอามีสารป่ะ
เอาว้าวผมชื่อคนละ
มาท่าละปฏิ
ต่อมามันซื้อข้าวคู่พี่น้องเนาะ
อยู่ในผู้แก่นะ ไม่กินข้าวนะกำลังร้อนอันนี้อยู่
ก็ปลามาเด้อ
พ้นมาแม่
มาด้วยกันโอ้ยช้าก่อน
ข้าวตีบ่
จอย
เอาเพชร
อย่ากลาง
น่านี่มันได้กินข้าวกำลังร้อนไปยังมันมาได้ไม่ได้มากินข้าวแล้วก็ไป แน่เอาไปได้ไม่ได้อยากเอาไปทางมากอ่ะ กำลังร้อนอยู่
เขาโต๊ะเยอะ
กระโดดถึงจ้าโอ้ยพ่อเล่นยังไงนะ
โอ้ยเอาชื่อได้มีต่ำนะ
นี่แกงพัก
ข่าวนี่
ข้าวเหนียวมือก็บอกว่า
ลายเริ่มเริ่มลงโต
โอ้กันก็เอ็ดกินแล้วละกัน
ได้ชาเอาตัวนึง
ว่าเป็นนึง
นะดับจีได้พ่อตรงนี้
หม้อใส่หม้อนุ่ง
ต่อมามาจัดกระโตกพี่น้องเนาะอ้าว
มันเช็ดมีที่
อันนี้กับพักอุ้ยล้างเรียบร้อยจังเลย
โอ้ยถึงโคจ้ะ ตามมอน
เออผักตูมจ้าอู้ถึงโป้งของเราเนาะ
มันคะมัน ขันมันเอาลายแล้วก็โคอยู่บ่ล่ะ
บอกอันนี้บอก กินกระแซ่
โคเฮาน่ะเนี้ยเฮากินได้อยู่แน่เฮานะ
เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
กินโคบ่ต้องอิ่มเด้มนี่
น่าฮะนะ
มากินบ่ให้เลยเฮาไม่ให้เออจะคนนั่น นะมาแล้วโค
เฮ็ดชุดแล้วก็ไปโค้พี่น้องเนาะ
สามคนบ่
อืม
ช่วยแอกหน่อย
เขาจานนะ
มามาพี่น้องมื้อนี้หลายคนเนาะ มามาพี่น้องเนาะลงมืออันลาบก้อยมาก่อนเนาะต้นต้มเม้นกำลังตักพี่น้อง
เอาไปล่าไหม ตัก เด็กกินได้มาไหม ไม่ได้แล้วหายังน้อยยังจะได้กิน
ทางนี้กำลังโคเนาะ
โคพี่น้องบางคนมากินมีดิบเออบางคนมากินชุกนะกินเออแหละ บางคนมากินดิบก็ต้องโคก้อนพี่น้องเอออันนี้มันลายคนลายวัดพญาตเออกินลายไม่ได้ห้าแตะห้าแตนต้องโคก่อนนะ
แล้วแหละ
ป้าดอก
โคเป็นว่าต้องคาร่นนี่ มันมีคาร่นแบบไฟไหม้แบบว่า
กินแล้ว เอาจังได้น้ำเบาลงมือก่อนแล้วรสชาติ
ทางเลยนะ
บ้านคนน้อยเนี่ย บ้านบ้านน้องเป็นคนน้อย
เด้กีบกีบเลย
ย่าง
เจียวกับห้องกลางเหรอมาพี่มาพี่มาพี่
มามาพี่น้องมาเรียบร้อยนะลงมือลงมือ อ่าคืออาหารแรงมื้อนี้
มันได้บ้องนะเนี่ยยกพ้องเลย
จำทางกกระชะลกไปกินกัน
เอ้าไปเลยไปเลย
แซ่บแซ่บข้าวไม่น้องกินนี่ไปให้
บุ๊บ เดี๋ยวนี้วันนะ กินแล้วนิดนะ
ก็ค้างเลยเหรอ
มามาพี่น้องหลายคน
โอ้ตะมอปล่อย
ขายเท่านะ เร็ว
มาเด้อพี่น้องมาชุกูชุกคนลืมโชดนะค่อยหากันนั่งนี่ มาแล้วรักแซ่บไม่แซ่บจังโน่ไม่โน่ อิ่มก็ลงมา
เออน่าสนุกเนาะ
ไปเออแล้วก็หาย
เออกับว่า
น่ะที่เรายังจำเป็นเรื่องของพ่อแม่
เดี๋ยวเลิกห้ามแซ่บบ่ เอาแล้วหมอนี่ หายถามแซ่บกับมันเจ็ด อ้างเลย
มันมีน้ำบ้านเลย
ลงกอง
มันจะอยู่เดียวร้อนเลย
กุยมึง
เออเออ
บ่มันยังยังเลยเลยมากมากแม่ อืมแล้วไอ้
คนจบดีใช่ไหม
หายเลย
เอามีละมาเชื่อไม่เอาละ
เขาผู้สาวแล้วนั้น
โอ้ยยิงงานเลิกกับย่า
เอาละ
กูเขาจะโทรว่าว่ายิน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำครอบครัวสามีน้อยเนาะมื้อนี้หลายคนกินข้าวกับก้อยปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเฮานี่ก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย